เธอคือเทวดาเทวดา
โธ่เพชรเอ้ยซึมอยู่ได้ ลุกมาทำอย่างอื่นบ้างสิจะได้หายซึม
ไอ้เพชรมึงมัวแต่นอนซึมช้ำรักนั่นนะมาเล่นฮูลาฮุปก็กวงดีกว่ามึงหายซึมแน่เว้ย
ซึมอยู่
นี่พี่ ลองเล่นทั้งสองสามทีนะรับรองหายซึม
ซึมอยู่
โอ้โห ซึมแบบนี้สงสัยเล่นคนเดียวไม่กล้าไปชวนสาวๆมาเล่นไหมรับรองหายซึมเลยมึง
ซึมอยู่
โอ้ย
แล้วถ้าเป็นมีนาล่ะคะ
เฮ้ย
มีนาอยากขอโทษกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่มีนาหวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันต่อไปนะคะ พี่เพชรคะ พี่เพชรเข้าใจมีนานะคะ
นี่ถ้าเป็นมาจับมือกวงอย่างนี้ตีความตามกฎหมายต่างประเทศได้อย่างเดียวเลยว่าต้องการจับอย่างอื่นของกวงด้วยเว้ย
มันใช่เวลาไหม
กวงหมายถึงจับใจมาผูกใจแล้วปรับความเข้าใจกันคิดอะไรอยู่วะ
ไม่เป็นไรหรอก น้องเพชรแต่พอจะเข้าใจดี ว่าเครื่องบินจัมโบ้เนี่ยคงไม่หย่อนมาหาหมาวัดอย่างเพชรง่ายๆหรอก
รู้ก็ดีแล้วค่ะมีนาไม่หลวมตัวทำแบบนั้นแน่ๆ หมายถึงว่ามีนาไม่ชอบล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น จะให้รับรักพี่เพชรส่งไป มีนาทำไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก คนหล่อๆอย่างพี่อะ เจ็บมาเยอะ ผ่านมาแยะ เรื่องแค่นี้ สบายมากแต่เตือนมีนาไว้ก่อนนะ ถ้าวันหนึ่ง เกิดมาหลงรักแล้วก็ โปรโมชั่นมันหมดแล้วนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะมีนาไม่ทำอยู่แล้ว แต่ยังมีอีกคนนึงนะคะ ที่น่าห่วง
สาธุ ดีกันเถอะนะ นะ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 
ทำงุ้งงิงงุ้งงิงน่ารักคุณคิดเหรอผมจะหายโกรธอ่ะ
แล้ว ทำยังไงนายถึงจะหายโกรธอ่ะ
ไม่รู้ดิ ผมมันโง่ผมคิดไม่ออกหรอกคุณฉลาดนี่คุณช่วยบอกผมแล้วกัน
เราจะโกรธกันตลอดไปจริงๆอะเหรอโกรธกันอย่างนี้จริงๆเหรอ ฮะ
จริงสิครับ
คุณพีมะ
ใช่ครับผมเองครับ แล้วไม่ได้เป็นผมธรรมดาธรรมดานะครับเป็นผมที่โกรธมากด้วย เพราะนอกจากคุณจะหลอกใช้ผมแล้วเนี่ยคุณยังทำงานผมพังอีก ไอ้กล้องเนี่ยรูปนี้ที่ถ่ายมามันใช้งานไม่ได้เลยแล้วแบบนี้คุณจะให้ผมไว้ใจคุณอีกได้ยังไงครับคุณพลอยใส
หมายความว่า ฉันก็อดเป็นโปรดิวเซอร์สิ
ยังอยากจะเป็นอีกเหรอ
สมน้ำหน้า
เฮ้ย ลุงโมเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะฉันไม่ได้ทำให้ลุงโมเดือดร้อนซะหน่อย
เอ้าเหรอ เอาแล้วการที่เธอหลอกฉันทั้งที่ปากเขาบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะ
เออว่ะ เฮ้ย ฉันขอโทษนะฉันขอโทษนะ
สะบัดบ๊อบ
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษแล้วมันหายแล้วครับคุณพลอยใส ฮะ อ๋อ ใช่ซิ ก็คุณไม่ได้รักผมนี่ใช่ไหม แต่ถามหน่อยทำไมอะครับทำไมต้องหลอกใช้กันด้วย
โอ้ยนี่ ฉันขอโทษนะ
มันสายไปแล้วพลอยใส มันสายไปแล้ว คนอื่นมาหลอกใช้กันเนี่ยนะมันยังโอเคเข้าใจได้ไม่เป็นไร แต่นี่คนรักกันคนไว้ใจกันเนี่ยแล้วมาหลอกใช้กันแบบนี้
มันเจ็บอะ
ฉันขอโทษอ่ะฉันขอโทษฉันบอกว่าฉันขอโทษอ่ะฉันขอโทษ พี่เพชร พี่เพชรนี่พี่เพชร ฉันขอโทษนะ นะ
ในฐานะที่แกเป็นน้องฉัน ฉันให้อภัยแกก็ได้ แต่ฉันขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ แล้วก็จำไว้ด้วย อย่าทำอย่างนี้กับใครอีก
พี่เพชร ฉันขอ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย ฉันขอโทษนะฉันขอโทษ
โอ้โห เอวดีจังเลยนะจ๊ะน้องจ๋า
ไอ้ลามก น่าสงสารพี่เพชรนะพี่โมเนาะ
เรื่องอะไรเรื่องที่เราสาวๆเล่นฮูลาฮูปไม่ได้อะเหรอ
เอ้ย บ้าเหรอไม่ใช่เรื่องนั้นสิเรื่องที่โดนหลอกซ้ำๆต่างหากเรา สำลีรู้ว่าพี่เพชรเขาเจ็บอะ แต่เขาไม่พูด
เรียกว่าเจ็บจนต้องเล่นฮูลาฮุปกลบเกลื่อนมากกว่า
จิตใจคนนะสำลีมันบังคับกันไม่ได้หรอก
ถ้ามีใครสักคนรักพี่เพชรจริงๆก็ดีดีเนาะ
สำลีไง สำลีรักพี่เพชรจริงๆพี่ขอบใจมากนะที่สำลีไม่หลอกพี่เพชรไปด้วยอีกคน
ก็แง่สิสำลีบอกว่าไม่ก็คือไม่ทุกคำที่สำลีพูดแปลว่าสำลีพูดจริง
อย่างเงี้ย งั้น ลองบอกรักเขาหน่อยดิ
หัวงู
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่ซะหน่อยหัวกลาง
พี่ปากเสีย
ไอ้ขาสั้น
เน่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 อย่าสวีทกันมากนักเกรงใจสาธุมันนิดนึง
สาธุ จะเศร้าทำไม นี่ พลอยใสที่เป็นหมาหัวเน่าตอนนี้น่าเศร้ากว่านายอีกนะ
นายเคยได้ยินที่แดนกับบีมบอกไว้ไหม แฟนเจ็บเราก็เจ็บแฟนเจ็บเราก็เจ็บ ฉันเห็นแฟนเจ็บเห็นพลอยสายเจ็บฉันก็เลยเจ็บเหมือนกันด้วยไง
เฮ้ย อันนั้นมันเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บนะ นี่ แล้วนายจะเจ็บแทนพลอยใสทั้งที่พลอยใสโกหกนายหลอกนายเนี่ยนะโอ้โหเน่าอ่ะ
พี่รู้นะว่านายเจ็บแล้วความเจ็บมันก็ยากที่จะหาย แต่เชื่อพี่เถอะไม่ต้องห่วงหรอกสักวันเนี่ยเวลาเนี่ยจะช่วยให้เราชินไปเอง
รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน
เดี๋ยวให้พี่เถอะให้พี่เถอะนะ คนถูกหลอกอาจเต็มใจให้หลอกเพราะหวังให้คนที่หลอกเลิกหลอกเราเสียที
สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ